สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวสตั๊ด อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงและนำเสนอคอลเลกชันสั้นๆนะมามัดรวมกันอยู่ในคลิปเดียวในวันนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดถึง Special Edition ของทาง Puma และก็ Nike นะครับ เรามาเริ่มจากทาง Puma ก่อนเลยนะครับ Manchester City Pack ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นับเป็นปีฤดูกาลที่ สาม แล้วนะครับสำหรับ Puma ที่ทำคอลเลกชันพิเศษให้กับทีมดังอย่าง Manchester City Puma และ Manchester City นะครับกลับมาเป็นหุ้นส่วนกันในปี สองพันสิบเก้า นะครับ หลังจากนั้นนะครับทางแบรนด์ก็ได้ผลิตคอลเลคชันพิเศษออกมาให้กับทีมทันทีนะครับ โดยในปี สองพันสิบเก้า นะครับได้ออก City Pack แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบ นะครับก็ออก Man City Academy Pack นะครับ มาในปีนี้ก็ออก Collection Manchester City Pack นะครับ โดยในแพ็คก็มีอยู่ สอง ไซโลนะครับ นั่นก็คือ Ultra หนึ่งจุดสาม นะครับ แล้วก็ Future Z หนึ่งจุดสอง โดยคอนเซปต์และดีไซน์นะครับยังคงใช้สีเดิมนั่นก็คือสีดำแล้วก็สีฟ้าที่เป็นสีประจำทีมของ Manchester City นั่นเอง โดยรายละเอียดยิบย่อยนะครับก็จะเปลี่ยนไปตามซีรีส์ของแต่ละปีนั้นๆนะครับ โดยปีนี้ก็จะเป็น Ultra หนึ่งจุดสาม แล้วก็ Future Z หนึ่งจุดสอง นั่นเองนะฮะ โดยทาง Puma นะครับจะมอบรองเท้าคอลเลคชันพิเศษนี้นะครับให้กับผู้เล่นใน Academy ของ Manchester City ครับ โดยเราจะมาพูดกันต่อในรายละเอียดดีไซน์ของรองเท้าทั้งสองคู่นะครับ อย่างที่บอกก็คือจะใช้คู่สีที่เป็นสีดำและก็สีฟ้านะครับ โดยจะยึดฐานนะครับเป็นฐานสีดำทั้งหมดนะครับ แล้วก็พวกโลโก้ พวก text แล้วก็กราฟิกที่เป็นดีไซน์ก็จะเป็นพวกสีฟ้านั่นเอง เป็นการออกแบบที่เข้าใจง่ายนะครับ ไม่ซับซ้อน โดยคอลเลคชันนี้นะครับเปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ ต่อไปเราจะมาเจาะตื้นทางดีไซน์ แล้วก็พูดถึงเทคโนโลยีเล็กๆนะฮะ Puma Ultra หนึ่งจุดสาม นะครับ สีดำแล้วก็สี Sky Blue นะครับ เป็นรองเท้าสตั๊ดที่เบาที่สุดในตลาดณตอนนี้นะครับ ซึ่งมาในน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า กรัมต่อข้างนะครับ แล้วแต่ไซส์ว่าเออถ้าไซส์เล็กก็อาจจะเบาลงกว่านี้นะฮะ Upper นะครับใช้ชื่อว่า Ultra Cut นะครับเป็นสีดำล้วนนะครับมีความโปร่งนะครับน้ำหนักเบาแบบใหม่ทำให้มีการเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วกว่าที่เคยนะครับผสมผสานกับเทคโนโลยี Matrix Evo นะครับทำจากเส้นด้ายคาร์บอนนะครับทอเข้ากับเอ่อ Speed Case นะครับเพื่อให้มีการรองรับน้ำหนักที่มั่นคงนะครับเมื่อเราเนี่ยเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็วนั่นเอง โดยในตัว Ultra หนึ่งจุดสาม ครับจะมี text สีฟ้าเกี่ยวกับเอ่อชื่อพวกเทคโนโลยีอย่างเช่น Matrix Evo Ultra Cut อะไรพวกนี้ครับที่จะอยู่ข้างเท้าด้านในของทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วก็มี text คำว่า Ultra นะครับโลโก้ของ Puma นะครับสีฟ้าอยู่ข้างเท้าด้านนอกนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็น text คำว่า Citizen นะครับอยู่ตรงส้นตรงเอ็นร้อยหวานนะครับของ Ultra หนึ่งจุดสาม Upper นะครับเคลือบ Grip Control Pro นะครับสำหรับการควบคุมลูกฟุตบอลอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแผ่นชุดพื้น Prebic Speed Unit นะครับที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรองเท้าวิ่ง แล้วก็ดีไซน์ของชุดพื้นจะเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็มีกราฟิกนะครับตรงชุดพื้นที่เขียนคำว่า City นะครับอยู่ตรงโซนหน้าเท้าของรองเท้านั่นเองนะครับนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับ Puma Ultra หนึ่งจุดสาม นะครับต่อไปเราจะมาดูนะครับทางด้านดีไซน์ของ Future Z หนึ่ง หนึ่งจุดสอง ใน Collection Manchester City Pack นะฮะ ชุดสียังคงเดิมนะครับ ใช้สีดำแล้วก็สีฟ้านะครับ ในตัวนี้จะมีกราฟิกที่ติดตัวของไซโลของเจ้าตัวมาอยู่แล้วนะครับ เอกลักษณ์คำว่า Future นะครับ ข้างเท้านะครับ กราฟิกที่เป็นพวกเทคโนโลยีอย่างกับ Ultra หนึ่งจุดสาม เป็นสีฟ้าอยู่ข้างเท้าด้านในด้วย ส่วนข้างเท้าด้านนอกก็จะมีเทคคำว่า Citizen โลโก้ของเอ่อ Puma แล้วก็จะมีส่วนท้ายตรงส้นนะครับเป็นโลโก้ของทาง Puma นั่นเอง เทคโนโลยีคร่าวๆนะครับของ Future Z นะครับสายรัด Fusion Fit Plus นะครับสามารถปรับเข้ากับรูปเท้าได้แบบพอดีนะครับมีความคล่องตัวสูงนะครับดีไซน์ชุดพื้นนะครับ Dynamic Motion System นะครับออกแบบให้ไม่สมมาตรนะครับไว้ใช้สำหรับการยึดเกาะนะครับการเคลื่อนไหวได้หลายทิศทางกราฟิกคำว่า City นะครับยังอยู่โซนหน้าเหมือนกับ Ultra หนึ่งจุดสาม นั่นเอง ในตัว Upper ยังคงเคลือบ Grip Control นะครับสำหรับการควบคุมลูกฟุตบอลนะครับสุดท้ายก็เป็น collar นะครับ Evoknit Pro นะครับทำให้กระชับตรงข้อเท้านะครับสำหรับ Future Z หนึ่งจุดสอง นั่นเอง และนี่ครับก็เป็นทั้งสองไซโลนะครับ Ultra หนึ่งจุดสาม แล้วก็ Future Z หนึ่งจุดสอง นะครับมาใน Collection Manchester City Pack ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ต่อไปเราจะมาพูดถึง Collection พิเศษของทาง Nike นะครับ ซึ่งเป็น Collection ที่หลายคนนะครับตั้งหน้าตั้งตารอนะครับสำหรับ Generation ใหม่อย่าง Phantom GT นะครับ เพราะว่าหลังจากเปิดตัวนะครับมาพร้อมกับ Tiempo Legend เก้า นะครับถูกแอบใส่มาใน Collection Olympic เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาอย่างลับๆนะฮะก็ไม่ลับเท่าไหร่หรอกแต่ไม่มีการโปรโมทเท่าที่ควรนะฮะแล้วก็วางขายใน Collection Renew Pack จนมาใน Collection เอ่อ Motivation Pack นะครับที่เป็นสีสันแบบสะดุดตานะครับ สีแดง สีเขียวมะนาว แล้วก็ตัดด้วยสีขาวอะไรเงี้ย แล้วก็มาในตอนนี้นะครับ พ่อหนุ่ม Phantom จี ที สอง ก็ได้ทำการแยกตัวออกมาจากพี่น้อง Mercurial แล้วก็ Tempo นะครับ ออก Collection พิเศษนะครับ เป็นสีแรกของเจ้าตัวเองเลยนะครับ โดยพื้นฐานของ Collection นี้นะครับ ที่ใช้ชื่อว่า ยู วี นะครับ มีแนวคิดมาจาก ยู วี หรือ Ultra Violet นะครับ แล้วก็จะถูกสวมใส่นะครับ โดยผู้เล่นในสัญญาของ Nike ที่มีอายุน้อยนะฮะ สีอย่างเป็นทางการของ Collection นี้นะครับ ก็คือสี Corvette Navy นะครับ สี White สี Vivid Purple นะครับ นั่นก็คือจะเป็นสีขาว สีกรมท่า แล้วก็สีม่วง อาจจะมีสีแดงแซมเล็กน้อยนะครับ อย่างที่คุณตาครับมาในตัวนี้ยังคงดีไซน์แบ่งสัดส่วนสีตามเดิมนะครับ ส่วนบน upper นะครับจะเห็นสีกรมท่า ขณะที่ส่วนล่างนะครับใช้สีม่วงนะครับตัดคั่นด้วยแถบสีแดงนะครับ ปิดท้ายด้วย swoosh สีขาวนะครับอยู่โซนหน้าเท้าแล้วก็ข้างเท้าด้านนอกแล้วก็ด้านในนะฮะ พวก text หรือว่าโลโก้นะครับก็จะมีเอ่ออยู่ตรงข้างเท้าด้านในมีคำว่า เอ ซี ซี นะครับ แล้วก็ข้างเท้าด้านนอกนะครับจะมี text คำว่า Phantom GT สีขาวนะฮะ แล้วก็ส่วนท้ายครับจะเป็นโลโก้ของ Phantom GT สีแดงเล็กๆนะครับอยู่ตรงเอ่อส้นนะครับ ในตัวเวอร์ชันของ Phantom GT สอง ยู วี นะครับมีให้เลือกนะครับแบบ Low Cut แล้วก็แบบ Dynamic Fit หรือว่าแบบข้อสูงนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ Puma Manchester City Pack ในปี สอง พันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ Nike Phantom จี ที สอง Special Edition ที่ใช้ชื่อว่า ยู วี นะฮะ โดยทั้งสอง Collection นี้ไม่แน่ใจว่าในเมืองไทยเนี่ยเขาจะนำมาขายหรือเปล่านะครับ ผู้เล่นระดับโปรส่วนใหญ่เขาอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ แต่หากใครสนใจนะครับ Puma Manchester City นะครับซึ่งมันอาจจะหายากหรือไม่แน่ใจว่าจะหาได้หรือเปล่านะครับ ทาง Puma ก็จะมี Collection Backpack อื่นๆ อีกมากมายนะครับสำหรับใครที่สนใจ Collection Backpack ของทาง Puma นะครับไว้เดี๋ยวเราจะนำมาเสนออีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในส่วนของ Phantom GT นี่ถือว่าเป็นการเบิกร่องตัวแรกได้ดีทีเดียวนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าในตัวเวอร์ชั่นของทั้งสอง Collection นี้จะมีเวอร์ชั่นที่เป็นตัวรองหรือเปล่า เขาอาจจะเปิดแค่ตัว Elite เท่านั้นนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูฟุตบอลและก็ดูรองเท้าสตั๊ดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันเมื่อเราพบกัน สวัสดีครับ